สวัสดีค่ะ นี่เป็นร้านที่ 2 ของสมาชิกบิสคลับของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้สมาชิกบอกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะน้ำผึ้งจากร้านปาปาดาเป็นสมาชิกบิสคลับขอนแก่นค่ะ เราทำเกี่ยวกับ handcraft จากผ้าไหม ผ้ามัดหมี่ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ ถ้าที่จะเห็นก็จะมีตั้งแต่เครื่องผม เครื่องคอ กระเป๋าที่ผ้าต่อค่ะ เข็มกลัด นะคะ ส่วนมากจะเป็นของใช้ที่อยู่กับคุณได้ในทุกวันเลยค่ะ กระเป๋าเล็กๆสำหรับใส่นามบัตร หรือจะเป็น กิ๊บติดผม มีบางอย่างที่สื่อถึงจังหวัดขอนแก่นนะคะ เช่นไดโนเสาร์ จังหวัดขอนแก่นเราเป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ สิ่งที่เราทำก็เพื่อเชื่อมต่อสิ่งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ